ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาพูดถึงปากกากันปากกาตัวนี้ปากกาเป็นยี่ห้อคอร์สนะครับ เป็นคอร์สรุ่นใหม่นะเขาเรียกว่า Cross Tech2 ครับ นี่คือ Tech2 นะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีหลายสีหลายแบบนะครับ หนึ่งในแบบนั้นก็คือแบบนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่า Tech2 เห็นไหมครับ นะ นี่คือ Tech2 นะครับ แต่ว่ากล่องนี้เป็น Metallic Blue นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวนี้เป็น Matte Black นะครับ ก็คือเป็นดำด้านนะ มาดูว่า Metallic Tech2 นี้มันดีอย่างไรนะครับปากกาคอร์สนี่เกิดตั้งแต่ปี 1846 USA นะครับ คือเป็นปากกาที่เก่ามากเก่าเท่าที่ผมจะขายนั่นได้ครับ ก็ลองจากหมอกบางนิดนึง เรามาดูนิดนึงนะว่าปากกาเป็นยังไง เราให้ดูที่น้ำหนักก่อน แรกนะครับก็คือน้ำหนักเป็นเท่าไหร่ก่อนเราค่อยมาวัดกันน้ำหนักเป็นหน่วยกรัมนะ ตอนนี้เรา zero แล้วครับอยู่ที่ 18.2 กรัม ถือว่าเป็นปากกาที่เบามากเลยนะ ปากกาที่ต่ำกว่า 20 ถือว่าเป็นปากกาที่เบาเป็น ultralight แล้วนะครับ คือเบามากถ้า 20 25 นี่คือกำลังดี แบบนี้คือเบามากเบามากผมไม่ใช่ดูวัสดุเป็น material เป็นเพราะอะไรนะอ่ะเรามาดูวัดกันก่อนว่าแล้วด้านนี้จับเป็นไงมั่งนึกว่าตัวเนี้ยเป็นปากกาผมคิดว่าเป็นไซส์ M แล้วนะเพราะดูจากท่าทางแล้วเดี๋ยวเรามาวัดดูว่า M หรือเปล่า เพราะว่าอะไรปากกาด้ามใหญ่จับถนัดนี่ใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวในกล้องอ่ะ สวยไม่เท่าของจริงของจริงเนี่ยสวยกว่านะเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดหนึ่งว่า ตัว measurement วัดที่เท่าไหร่ 9.8 เห็นไหมบอกแล้วเป็นไซส์ XL แล้วเนี่ยไซส์ใหญ่อะไรเนี่ย คือไซส์ใหญ่จริงๆนะ 9.8 ตัวนี้เป็นทรงตัดตรงนะ แล้วก็ความยาวเมื่อกี้เราดู 9.8 ดูความยาวที่หัวนะครับ อยู่ที่ 13 133.4 มิลนะครับ ก็เท่า 13.3 เซนนะครับ 133.4 มิล แต่ว่าส่วนที่ของปากกาคอร์สทุกรุ่นนะมันจะมียื่นออกมาเวลาสมมติเราใส่กระเป๋าเสื้อตรงนี้ใช่ไหม เราจะมีที่จับ นี่คือหลักการของคอร์สเลยคือจับง่าย เราพกในเสื้อกาว เสื้อสูทเสื้ออะไรทำงาน เราหยิบคอร์สเรารู้แล้วเป็นปากกาคอร์สเพราะอะไร เพราะมันจะมีส่วนที่ยื่นออกมา เอาไว้ทำอะไร เอาไว้จับ จับดึงขึ้นมา ไม่ต้องช้อน เป็นยี่ห้อเดียวที่เป็นสวย เป็นเอกลักษณ์ของยี่ห้อนี้นะครับ คือปากกาคอร์สแบบนี้ เรามาดูว่าไส้ในเป็นไงมั่งนะ เดี๋ยวผมหมุนลุ้นวิธีการใช้งานคือหมุนนะหมุนนี่นะ ก็วิธีเติมหมึกก็คือต้องถอดเป็นเอกลักษณ์ของปากกาคอร์สอยู่เสมอก็คือดึงปลอกเข้ามาแล้ว metallic ตัวเนี้ยเป็นปากกาดี นี่คือไส้นะไส้เนี่ยเขาใช้ ปากกาคอร์สนะ 0521 นะครับกล้องอาจจะเบลอไม่ชัดนิดนึงครับ แต่ว่าตาเปล่าอ่านว่า 0521 นะครับ เป็นตัวไฟล์เป็นตัว F นะครับ หรือ 8514 ครับ ลองดูตัวเลขรหัสตัวนี้เองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เนี่ยคือข้อดีใช้มือหมุนเนี่ย เราจะหมุนได้รู้ว่ามันดีมาก เพราะว่าคอร์สราคาสูง แล้วที่สำคัญตัวนี้เป็นคอร์ส Tech Tech คือ Tech อะไรคือ Tech Tech ก็คือตัวเนี้ยครับ จิ้ม stylus ได้เห็นไหมมันเป็นตัว stylus นี่ stylus มานะ แต่ตัวของตัวเขาไม่ให้ตัว accessory มาสมมติเกิดมันเสื่อมละ เราทำไงเขาไม่ให้มานะ อาจจะเป็น option เสริมต้องสั่งซื้อบริษัทโดยตรงจากเมืองนอกนะ เพราะว่าเขาไม่ให้มา ถ้าเป็นปากกาบางของเป็น Rotring เนี่ยเขาบางจุดเขาจะให้มาเป็นของเสริมมานะครับ เป็น Rotring เนี่ยเขาจะให้มา แต่ถ้าเป็นของตัวเนี้ยผม ยืนยันแล้วว่าไม่มีนะ เดี๋ยวผมมาเขียนดูว่าลูกลื่นเขาเป็นไง ผมบอกว่าเนี่ย ลูกลื่นมาเป็นสีดำนะนี่ แล้วเขียนลื่นหัวแตกเลย เป็นเอกลักษณ์ของปากกาคอสนะครับ คือลื่นหัวแตก ลื่นจริงๆนะครับ ไม่สะดุดนะผมแบบนี้ก็ได้เนี่ยมาเห็นไหม นี่คือปากกาคอสนะ ผมให้ดูแล้วกันนะลื่นหัวแตกเป็นยังไงเนาะแล้วก็มาพร้อมแพ็กเกจกล่องนี่กล่องอย่างดี เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้มีใครกล่องมียกเว้นคอสแล้วนะครับ เป็นกล่องที่อนุรักษ์แวดล้อมคือเป็นกระดาษนะ แล้วก็บุโบของชั้นมีใบ warranty แล้วก็ใบ warranty card ของแท้นะตัวนี้นะครับ เราก็ปั๊ม เราก็มีการปั๊มเพื่อความมั่นใจให้กับลูกค้านิดหนึ่งเพราะว่าเนี่ยว่าปั๊มผู้ผลิตส่งเคลมได้ที่ไหนแล้วก็วันนี้ซื้อนะ เราก็จะมาแบบนี้ให้พร้อมกับชุดเผื่อลูกค้าท่านใดมีปัญหาอะไรเราก็ส่งเคลมส่งมาที่เราได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นลูกค้าเราก็ดูแลลูกค้าให้แล้วก็เป็นบาร์โค้ดที่ออกมาจากห้างนะครับ เป็นบาร์โค้ดเมืองไทยนะเห็นไหมครับชัดเจน บาร์โค้ดเมืองไทยเลยนะครับ มาจากห้างไทยแท้นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นแพ็กเกจกล่องเข้าไปนะ ก็จะเป็นเนี่ยกล่องแบบกล่องเปิดสวมนี่ดูดีมากเลยนะเดี๋ยวนี้ไม่มีใครมีนะมีคอร์สเดียว แล้วที่สำคัญคือกระดาษห่อคอร์สรุ่นใหม่เป็นแบบนี้นะเห็นไหม สวยงามโบเนี่ยมี2สีให้เลือกนะครับ แต่ปกติผมจะ แนะนำเป็นสี ถ้าเป็นสีเนี่ยเป็นสีนี้กับโบอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นนี้เห็นไหมครับ จะมีโบมี2แบบนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ตัวนี้ลูกค้า ป๊อปฮิตมากกว่าดีกว่า ใช้ว่าฮิตมากกว่าดีกว่านะก็จะเป็นรูปนี้นะ เราก็ห่อ packaging แบบนี้ให้ลูกค้าดูดี พร้อม ส่งได้นะ นะครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับปากกาคอสปากกาปากเกอร์ปากกามองบังปากกาลามี่เยอรมนีนะครับ แล้วก็ มองบังก็เยอรมนีเหมือนกันปากกาเพนเทเวอร์เจแปนนะครับ ตัวนี้คอส USA ปาร์เกอร์ก็ฟรันนะครับ ฝรั่งเศสมีวอเตอร์แมนด้วยนะผมลืมพูดไปนานละเมื่อเช้านี้จัดส่งไปวอเตอร์แมนด้านมึงสวยงามมากเลยโห นะครับ ก็ขอบคุณรับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ